ป้าโตไว้พี่น้องเอ้ยฟูพากันหาพื้นมาแล้วทางนะ <sighs> โอ้ยเนาะเก่งแท้เด้น้อยๆเองได้นี่พ่อพี่น้องนี่โอ้เอาทักทายสบายดีเด้อพ่อพี่น้องทักทายสบายดียามแลงเด้อพ่อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อล่ะเด้อมาแต่ไส
มาแต่เอาฟืน
อืมมาแต่เอาพื้น
โดย
โอ้ยเก่งแท้เด้เนาะเพื่อนเจ้าอยู่ไสนี่
<laughs> ลูกผม
อยู่อยู่ลุ่มพูอืมโอเคอ่าไปแล้วพูสบายดีซื้อยัง
สบายดี
อืมสบายดี
สบายดี
โอ้ยเนาะแต่ละคนคือแบบมีติดไม้ติดมือเมื่อนะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามาทางนี้สบายดี
สบายดี
อ่าอ่าอ่าสบายดีหยุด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 ก่อนเจ้าบ่น้องแรง
โดย
อ่าไปทางใดเมื่อเฮือน
โดย
อ่าโอเคเดี๋ยวไอ้สิไปลิ่นอยู่เฮือนเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
โอเคปะไปพี่น้องเอ้ยน้องแรงไปพี่น้องเป็นลูกของแม่หมอลำมาแหละเนาะ
โดย
อ่าอ่าเพิ่นหากมาแต่หาพื้นอึบโอ้ยเก่งแท้เด้เนาะโอ้เอ้ยน้อยๆเองได้นี่นะเก่งอีหลีนี่ดนบ่ล่ะหาได้ส่ำนี้
โดย
ไปแต่เว้นผู้บ่
โดย
อืมไปคู่มือบ่
โดย
เออเออเออ
มาแต่โรงเรียนแล้วก็ไป
มาแต่โรงเรียนแล้วก็ไป
โดย
โอ้ยฮู้ความแท้เด้เนาะอึบอึบหนักบ่
โดย
หนักบ่ <laughs> เออเออเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยเบิ่งมาเบิ่งน้องเพิ่นอึบเอามาเลยเห็นเอาได้บัดนี้
สอง
กองไว้โอ้โตโตนี้บ่ที่ว่าน้องไปเอามานี่
โดย
โอ้
มีแต่ของน้องแรงมาแรงแม่บ่ได้ไป
อืมอืมอืมโดย
กินแต่ห้องเรียนแล้วแม่น้องแรงไป
มาแต่โรงเรียนเลยไปเอาเลยบ่ล่ะอ่าอ่าอ่าใส่นี่เฮ็ดเอาได้บัดนี้
ถอดออกไปกอง
คือแบบจะฮู้ความเนาะแม่เด็กน้อยแถวนี้เนาะเด้
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยนี่อ่ายามมื้อแลงมาแล้วเขาเจ้าจะพากันไปหาฟืนมาแบบนี้แหละนี่
โดย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่บีซูมให้เบิ่งคือแต่ละครอบครัวแม่นจะได้ไปหาเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่านี่
บ่หาแล้วก็บ่ได้ชุมได้ดังแล้ว
บ่หาแล้วก็บ่ได้ดังเลยเนาะ
โดย
อืม
มาแล้วน้องแรงเลิกเรียนแล้วน้องแรงไปเอา
โอ้ยพุ่นน่ะ เออๆๆ
เฮ้รถบาตามาฝากน้องแรง
อืม โดยเดี๋ยวจักหน่อยจึงไปเบิ่งก่อนเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดนี่ก่อน
อันนี้กองนี่กองทำมันบ่หลายนะกองให้อ้าย
อ่าเฮ็ดโลด อ่าโอ้ยใส่ใส่เอาแม่เกิบนะใส่แล้วบ่ระวังเหยียบน้ำเหยียบนั่นเหยียบนี่ได้หลาย
โดย
ไปแต่เว้นผมว่านี่
โดย
จักชั่วโมงจึงได้ส่ำนี้
บ่รู้
ไปเก็บเอาบ่ล่ะ
โดย
หรือว่าเอาถือฟ้าถือหยังไปพันเอาข้างในอึบ
ผมตัวลุมได้ลูกมันสิเปลี่ยนคือผมตัวน่ะ
อื ม ไม้นี่สิหักเลยจักหน่อย
เออ
อืม
จะพื้นคือหลายเออผมตัวลุมหมดแม่บอกคุณอ่า
อยู่สองคนนี่บ่แม่
โดย
เอออยู่สองคน
ไปเอาพื้นบ่
อึบอ่า
ทำมันน่ะทำมันนักนะมันสไลด์เลยอืมมื้อนะกูจนว่าว่าอยาเด้อป้าย่านว่าอย่าข้ามไปโตมันหนักก็บ่ต้องข้ามว่าจมไปเอ้ยเออไปของชน
เจ้าเฮียนของใดได้ล่ะ
ห้อง ป. สอง
เออผ้าแล้วหนีบไว้ในนั้นเนาะ
โดย
เอาผ้าเอาหยังไปพันเนาะคักแน่เด้นี่เนาะ
โดย
เออๆๆโอ้ยนี่อึบได้บ่กองลุ่มก็ได้ล่ะ
ของลุม
ยามมันเจือนเด้
เออของลุมมันเปลี่ยน
มันเจือนลงได้นะ อ่าโอเคมื้อละหาบ
โดย
อืมสมมุติวันเสาร์วันอาทิตย์ได้บ่ได้ไปได้ตอนเช้าได้ไปหาบ่
ไป
แบบบ่ได้ไปโรงเรียนหั้นนะ
โดย
ถ้ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วไปหาฟืน
โดย
อ่าๆๆโอเคเรียบร้อยเก่งอีหลีเนาะเจ้าเนาะเออไสน่ะได้ยินข่าวว่าได้รถใหม่บ่
โดย
ไสมาเอามาให้บี้เบิ่งดูน่ะ
ของแม่ผ้าผมแม่
อ่าเบิ่ง
สิซื้อผ้า
โอ้พู้นน่ะอันนี้ก็เรือนของน้องเพิ่นพ่อพี่น้องน้องแลงอยู่กับแม่หมอลำนี่แหละสองคนเออๆๆโอ้ยเนาะโอ้คือได้รถงามแท้เฮ้ยขี่เป็นอยู่ติ
เป็น
เออไผซื้อมาให้เจ้า
บ่าวต้า
บ่าวต้า
โดย
โอ้ยเนาะเออ งาม ซื้อมาได้จักมื้อแล้วล่ะ
บ่ฮู้
บ่รู้
แม่นสองสามอาทิตย์ก็บ่
โดย
โอ้ แต่โดนเติบแล้วเนาะ
เติบเติบแล้วแต่บาต้ามาให้แม่
โดย
เอ
ล้างให้แม่ลา
อ ขี่ไปโรงเรียน
โดย
บ่
ฮะ
ขอย่านรถเกาะเพื่อนคอยบ่พาเอาไปเพิ่นเป็นยังบ่พาไป
อ้าว โอ้ยังขี่บ่เป็นบ่
เป็นอยู่หากขอย่านรถใหญ่มา
โดย
ใช้ๆลองลองลองมึงดูนี่แถวเดินนี่เป็นอยู่บ่ใช้ลองมึงดูน่ะอึบไป
อ่ะลองดูลูก
ไปอ่าระวังล้มเด้ออึบโอ้ย ยังบ่เป็นปานใดเนาะ
แล้วแม่บ่ให้กินในบ้าน
เออยังบ่เป็นปานใดฝึกไปก่อน ก็ได้อยู่ เบรกเด้ฮู้อยู่ติเบรก เบรกเป็นอยู่ติ
เป็น
อื
โดย
มอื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 มยังย่างไปคือเก่า
โดย
เออมีแต่เจ้าฝึกนี่แหละฝึกแถวเดินน้องกิ๊กนี่เด้มันก็กว้างอยู่ อยู่กันสองคนเนาะแม่เนาะ
โดย
อืมกินหยังมื้อนี้
มันเครียด
กินเขียด
โดย
ไปหาเขียดมา
แม่หานำอยู่
เออเจ้า อ่า อันนี้แม่นลูกเจ้าบ่แม่หรือว่าหลาน
ลูกข่อยลูกข่อยข่อยก็โดย
ลูกแท้ๆเลย อ่า
คำแม่นมันบ่เสียนี่โอ้ยน้อยๆซำนั่งน้ำหันหันซำสิเลี้ยงลูกสิบคนแม่ลูกแม่
ลูกเจ้าอะไร
โดยมันเสียยังชี้
ยังจักคน อยู่ไสเบิดเดี๋ยวนี้
ลูกกกหันเอาผัวอยู่พูนภาคนั้นแม่ก็บ่ตัว
เออ
อืม
แล้วอยู่ไสอีก อีก
ไปรับจ้างบ่าวเงินก็ไปรับจ้างบ่าวเงินหันสิบปีฮอดเด้อสิบปีฮอดบ่
รับ อืม ไปรับจ้างอยู่ไสน่ะแม่
ไปตัดอ้อยพุ่นแหล้วลูกอะ
โอ้ ไปตัดอ้อย
โดย
โดนแล้วเพิ่นไป
โดนแล้ว
มื้อใดมาบัดนี้
ว่าสิมามื้อบุญคำเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เงินเลยเพิ่นบ่มาบ่าวเงินอยากได้โทรศัพท์
โอ้ อยากได้โทรศัพท์
โดย
อืม อือ
ลูกแม่สิบคนผู้ใดแม่ใบตัวไปต้ม
เสียเสียไปไสเบิด
เชียไปพังอยู่พุ่นแล้วลูกไอ้
โอ้ โอ้ แบบบ่แม่นแบบ แบบหลงบ่หยังแบบเสียนี่คือตายเนาะ
เออ
เออ
โดย
เออ ๆๆ
แม่ก็บ่ได้ตัวสิบคนแม่คำได้เลี้ยงมันนี่ถามน้องจูนี่
เออ
อืม
เสียแต่โดนแล้วบ่แม่
โดนแล้วลูกเอ้ย
อืม
แม่ก็จนเฒ่าปานนี่แหละ
อือๆๆ
เสียตั้งแต่ภายไม้เถียงต้นนาผูกก็สองสามสี่คนผุน
โอ้
แม่ได้อยู่ในไร่ในนา
เสีย เสียญ้อนหยังน่ะแม่
จักแลลูกเอ้ยเป็นเจ็บเป็นไข้แล้วแม่ปัวบ่ดีแม่บ่มีเงินแล้วปัวบ่ดีแล้วตาตายลูกเอ้ย
เอ้ยเนาะเออ
อืม
บ่ได้ไปโรงหมอเนาะแม่เนาะ
โดยบ่มีเงินไปห้องหมอได้ลูกเอ้ย
อา โดยโดย
คือแนวนี้แล้วว่าลูกว่าเต้าว่ามีแม่สิมีหยัง
อืม
เชื่อแพ้กะเด้น้ำนองแรงกะเชื่อเจ้าแล้วเอามาให้อะ
โดย
เด้เชื่อนอนแม่กะปูเลยเด้
โดย เออๆไสอั่นพา พาไปเบิ่งเรือนได้ปะ พาขึ้นไปเบิ่งได้ปะบ่
ไปลูกขึ้นเบิ่งเฮือนแม่ก็พาน้อง
เราก็บ่ได้เคยมาอันน่ะจักเทื่อปานใด
โอ้ลูก
มีแต่มาก็มาเรือนน้องกิ๊กพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่พาขึ้น
เห็นกันก็เห็นแต่อยู่เรือนน้องกิ๊ก
พาขึ้นแม่ก็บ่ย่านดอกลูกเอ้ย
เออๆ ไสนี่เสื้อนี่บ่เอามาปูนอนน่ะตัวนี้บ่
โดย
นอนนี่บ่
นอนนี่แม่นอน
อ้าวบ่ได้นอนเทิงบ่
บ่
บ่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 ขึ้นก็ได้เดี๋ยวเราเราส่องส่องเบิ่งก็ได้
เด้ เห็นบ่ ช่องเบิ่งลูกเอ้ยหาช่องอืม
อาๆโอ้ยเนาะ
แม่บ่มีพาชนะน่ะชนะอ้าย
เออ
เพื่อนป้าเมียแล้วเพื่อนมาพากวันนี้เพื่อนไปตัดอ้อย
โดย
ผ้าเพื่อนเอามือห่มแล้วผืนหนึงเมียเพิ่นให้ผืนหนึงแม่จะบ่มีผ้าตะตอกตะโตดอกเด้แม่ผ้าแม่
เออๆ อืม
แม่บ่อำเด้ผืนน่ะ
นอนนอนพากันนอนไสนอนเทิงพู้นติ
เด้น้องแรงก็นอนนำแม่ค่ะ
อ้าวกลางคืนใด
โดยนอนตะลา
อ้าวคือบ่นอนเทิง
แม่บ่ขึ้นแม่บ่ขึ้นแล้วน้องแรงบ่หานขึ้น
อ้าวเป็นหยังคือบ่ขึ้นนอนเทิงแหม
เออน้องแรงบ่หาน
เป็นหยัง
สิเป็นหยังแม่ย่านคนเอาไก่แม่
โอ้
<laughs>
ย้านคนมาลักไก่
โดยแม่บ่อำดอก
เออ
เขาจับเอาเป็ดผู้ใหญ่แม่ตัวหนึ่งแต่ตอนลูกมาชมพาดตอนหน้าก็ดิ
เออ
แม่ก็บ่อำแน่แม่บ่อำบ่อำลูกแม่นอนกะลาง
เออ
อืม รถก็รถแม่เองแม่ก็บ่ได้ตัว
โดย
คันหนึ่งกับ
นอนตาราง
โดยแม่นอนตาราง
เออ ย้านรถเสียเฮ้อย้านไก่เสีย
ย่านไก่เชียไก่
<laughs> แถวนี้ก็มีคนลักเสยเนาะ
<laughs> อย่าว่าลูกเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อืมแม่บ่ตัวบ่ต้มดอก
เออๆๆๆ
อืม แม่บ่ตัว
เจ้าเดะซะบ่ได้บัดไปบ่ได้ไปหาตัดอ้อยคือเขาเจ้าบ่ บัดเงินคำเดะซะแหม
เงินคำกับแม่บ่ได้ไปนะลูกเอ้ยให้น้อง
ปลูกหยังขาย
แม่ปลูกหมักแตง
ปลูกหมากแตงขาย
โดย
เออ
แหละให้น้องแรงแหละน้องแรงโรงเรียนแน่
เออ
มือน้องแรงไปลงกะ แม่เทียงน่ะมาชูปลาพื้นเพื่อนกะปลาพื้นและแม่ก็อยู่เที่ยง
โดย โดย
อืม
น้องแลงนี่แหละเนาะอาศัยน้องแลงเนาะ
โดยอาใช้น้องแรงเห็นบ่ตากับบ่าวเวียดว่าใช้น้องแรงและเนาะแม่โดยแต่ว่าใช้น้องแรง
โดย เออ
แล้วบ่าว กวัดแต่มาชงรถแล้วบ่าวต้ากับใบมามากับบ่ได้มาใช้น้องแรง
อืม
อืม
โดยโดย ก็โดนเติบเลยเนาะบ่มีไผเข้ามาเนาะ
ดนแหละได้ข้าวอยู่เทียงน้องกิ๊กเทียงน้องแรงค่ะบ่มีผู้มา
อืมๆ อา โดยโดยสิ่งที่แม่แบบยังขาดเขินยังจำเป็นนี่แม่อยากได้หยัง
โอ้แม่ผ้าห่มผ้าห้องแม่ก็ทุกข์ยากแล้วลูกก็ชาติชีพแม่ก็บ่มีมีอยู่ดอกชาติอันนั้นเด้หั่น
อืม
เด้ห่างยากยิงอยู่แม่ปูก็
เออๆ โดย อยากได้แบบเป็นประเภทผ้าห่มเนาะผ้าห่มบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ โดย เนอ คำมันก็อยากได้เทียงนี่แหละลูกก็มันใหญ่แน่แม่บ่มีเครื่องมุ้งแม่บ่มีเงิน
อา อืม
แม่กับแม่น่ะแม่ก็ไปเกี่ยวหญ้าได้คำพอ น้องแรงบ่อยู่อันนี้ว่าสิไปเกี่ยวหญ้าในทางขนุนป่าอ้อยค่ะ
เออๆเอามาเฮ็ดเองบ่อันหญ้านี่กะ
น้องแรงน่ะบ่อยู่ โดยแม่เฮ็ดเองนะแม่เฮ็ดโลดแหละ
โอ้ขึ้นไปเทิงเองอีก
โดย
โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
<laughs>
บ่เก่งข้อยก็เฮ็ดแหล้วลูก <laughs> ฝนตกก็หัวอีหลี
อืม
อืม
โอ้ยอยากได้แบบเป็นประเภทแบบผ้าห่มเนาะแม่เนาะ
โดยลูกถามหยังก็แม่ก็เอาโดยลูกเห็นเสื้อแพรลูกเอามาให้แม่ก็บ่ติบ่ตานมีแต่ของงาม
ผ้าห่มแพรปก <laughs>
เด้แม่ก็ห่มเด้น้องแรงก็ห่ม
โดย
แม่ก็เด้ในถุงค่ะแม่ก็ น้องแรงค่ะไปจะเล่าคอยว่า
<laughs>
ไปจะเล่าคอยห่ม ไปเวียกไปงานนำหมู่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แม่ถือไปขี้ลายหมู่งามเองคอยหยังว่า
โดย เออๆบัดน้ำใช้เจ้าเด้ซะแม่
น้ำใช่แม่มีน้ำช้างและลูกแม่บ่เคยตัวดอกเด้แม่ทางแล้ว
โอ้ โอ้มีน้ำสร้างแล้วเนาะอา
โดย แม่ทางข้าวนานห้าแสนแม่ก็ใบอำข้าวแม่มีเงินรับลูกรับหลาน
โอ้ คือถูกแท้ตอนน่ะห้าแสนกีบหนึ่งบ่
ถือ โดย
โอ้
อืม
ตกมายุคนี้ละห้าหกพันบาทเนาะ
โดยเดี๋ยวนี้บ่ได้ลูกเอ้ย
เออก็คือว่าแหละเนาะจักปีแล้วนะ
โย เขามันมาฮอดชาปีแล้วลูกเอ้ย
โอ้แต่โดนแล้ว
หลานข้อยก็จนช้ำนั่นแหละ
เออๆๆ
พอไปตัดอ้อยแล้วมาแล้วพอจ้างทาง
แต่โดนเติบแล้ว โดย พ่อพ่ออยู่ไสซะแม่เดี๋ยวนี้
พอไปตัดอ้อยกับเบาเงิน
อืม
เบาเงินก็ชิบปลายปีนี่แหละเบาเงินนี่
เราเคยเห็นเพิ่นบ่เนาะ ตอนช่วงนั้นเราเข้ามาเพิ่นยังอยู่บ่
จักว่าเคย
หรือว่าไปแล้ว
ไปแล้วเพิ่นไปแล้วบ่าวเวียดมาชงรถก็ไปแล้วใช้ถามแม่ใช้แม่ได้พอ
โอ้ เออ
พอได้แม่ไปตัดอ้อยแต่ว่า
โดยโดย
อย่าปั่นลิ้นลูกอย่าปั่นลิ้นนะนะ
เออ
ผู้ดีตีนมันชอดได้
<laughs> ระวังตีนมันสอดยากเดะ
ย่านเบา อันน่ะบ่มาบ่าวตา
เออ
เห็นว่าว่าตีนรถจอดแล้วโทรใช้น้องแรงน้องแรงจนบ่มีฮอดโทรศัพท์ลูกเอ้ย
<laughs>
อืมบ่มีหยังน้องแรงค่ะมีแต่รถนี่แหละ อืม
โดยโดยแม่เอ้าสำบายเด้อแม่เด้อซั้นแหละ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีความสุขความเจริญลูกเอ้ย
โดยลูกกลับก่อน อ่าโดย
ให้มันให้ยืนคือเดียวกับแม่บ่ให้เจ็บให้ไข้ให้สมผัดปรารถนาจ้าธุ
โดย โด ย อยากได้นี่อยากได้พรมแพรปกเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่า โดยโดย เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในลูกเข้ามาเยี่ยมยามใหม่เด้อแม่เด้ออ่า
โดย
มาเยี่ยมยามเพื่อนแม่หมอลำไป
กับไม้นี่แหละลูกอะเถียงนี่แหละแม่อยากได้เสามัน
อ่า โดยโดย
กับอยากได้แนวมุ้งกับยาดอกแม่บ่อยากได้แนวอื่นดอกแม่บ่ม
อ่าอ่าโดยโดยเดี๋ยวี มื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยโดยสบายดีแม่
อยู่ดีมีแฮงสบายด
เออเอีอ โดยพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าโอเค มาเยี่ยมมายามเบิ่งแม่หมอลำพ่อพี่น้องเอ้ยกับน้องแรงเลยกะ น้องกิ๊กมื้อนี้ทางบ่าววี่เขามา อ่าน้องอีเนาะ มาสามครอบครัวเลยมื้อนี้กะเนาะมีน้องอีน้องอาน้อง กิ๊กแล้วก็น้อง น้องแรงหรือว่าแม่หมอลำเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่า ก็ถือว่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นเพราะว่าบ่ได้เข้ามาทางบ้านนาแผนนี่ก็ โดนเติบเลยเนาะ โดนเติบตั้งแต่พู้นแหละช่วงนั้นพู้นแหละ เข้ามากับทางเขาเบานิวพู้นแหละเนาะแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลยก็เลยว่า เออไปไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเพิ่นก่อนมื้อนี้ก็เนาะอ่าโอเคพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวบี้ก็สิได้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้าเนาะก็บ่าวบี้ก็ขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามา ชมคลิปบ่าวบี้โดยตลอดมาเนาะก็ต้องขอขอบใจพ่อพี่น้องหลายๆเด้อแล้วก็ที่มาส่งกำลังใจให้บ่าวบี้ โดยตลอดมาเนาะอ่าบ่าวบี้ก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะนอกจากคำว่าขอบใจแล้วก็ขออวยพรใส่ให้พ่อพ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็เฮาขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮามาต่อกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ